สวัสดีครับวันนี้ผมจะเล่นเกม arbs นะครับ ผมจะจัด 10 อันดับที่กากที่สุด กากเจนแบบว่าราคาแพงไม่คุ้มค่าไม่มีอะไรดี มาดูอันดับ 10 กันเลยนะครับ อันดับ 10 ก็คือตัวถ่วงความเจริญ ตัวถ่วงความเจริญราคา 20 แต่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อันมาสู้กับก๊อปปิ้นก๊อปปิ้นอันดับกากอันดับ 11 มันไม่ได้ และก็อันดับที่ 9 แล้วนะครับ มันจะเป็นใครไม่ได้ก็คือบักหนุ่มกล้ามโตล้อเล่นนะ บักธนูนี่แหละ มันกากจริงๆนะครับ มันกากกว่าบางพระจันทร์อีก ถ้ามันหนีไม่ทันนะ เวลามันจะยิง ยิงสักครั้ง ยิงแล้วมันก็บักอย่างนี้แหละครับ ต่อไปอันดับที่ 8 กัน อันดับที่ 8 จะเป็นใครไม่ได้ไดโนเสาร์กินพืช แต่ผมไม่รู้มันชื่ออะไรนะ แต่ซึ่งมันถอยหลังนานเกินไปจนธนูยังยิงได้ ถึงหน่อยแล้วอันดับที่ 7 อันดับที่ 7 คือ skeleton กากที่สุด สาเหตุเพราะว่าดูนะ คอยดูนะ สาเหตุเพราะว่า อันดับที่ 6 น่าเสียดายนิดนึงก็คือแมลงวันแต่มันเป็นแมลงวันหนึ่งตัวตัวละ 7.5 แต่มันโกงเพราะว่ามันรวมเป็นฝูงรังได้ 12 ตัว skeleton สามารถชนะได้ อันดับที่ 5 กากก็กากราคาก็แพง คือ buffalo ครับ แต่มันไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่า มันเลย เดี๋ยวทำตามดิตัวตะกี้ก็ใช่ ผมน่าจะเรียงผิด ความจริง raptor อันดับ 5 แหละถูกแล้ว แต่ตัวนี้มันราคาแพงไง มันมี 11 อันดับ เพราะมันมี 11 เผ่า อันดับที่ 4 wyvern โอ้คอยาวจริง ซึ่ง wyvern ราคาตั้ง 70 แต่มันสามารถแพ้ จะได้เล่นมาด่านง่ายๆ อันดับที่3ไม่ อันดับที่3คือมันคือตัวอะไรไม่ใช่อะก็ช่างแหละ แต่ผมไม่รู้จักชื่อมันน่าจะเป็นสัตว์มีปีกเลยประเทศไดโนเสาร์ แต่ว่าด้วยความปกติถ้ามันบินไม่ อันดับ2ในคอมกับในโทรศัพท์ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือปลาทูหรือปลาแซลมอนนั่นแหละ ในคอมมันจะโจมตีแต่ในโทรศัพท์มันจะวิ่งหนี ดู หลบลูกกระสุนไม่ได้ครับอยากให้ลดเป็น1อะแต่ตัวนี้อยากให้ลดเป็นประมาณ15เท่างูเพราะว่า มันแบบสูสีกันเกินมันน่าจะแบบราคามันแปลกๆไปเนาะพวกนี้มาดูอันดับที่1ไม่อยากจะให้มีในโลกเลย อันดับที่1มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ราคามันก็ถูกอยู่แต่ว่า มันตายง่ายเกินไป อันดับที่1คือคนวิ่งหนีธรรมดานี่แหละคนไม่ใช่จิโกะนะผมซอยนะคนวิ่งหนีธรรมดาเนี่ยด้วยความกากของมันมันสามารถกระโดดแล้วล้มแล้วฆ่าตัวตายได้ เวลามันวิ่งมันอาจจะตก map ก็ได้ มันทำได้แค่นี้แหละราคา 3.5 แล้วจะมีทำไมล่ะ ขนาด FPS หรือในคอมยังชนะได้เลยแบบดันมันแป๊บนึงก็ตายแล้วเนี่ยตก map มันก็ตายแล้วตัวเนี้ยแบบบางทีมันก็มีประโยชน์ตัวล่อแต่ข้อเสียของมันคือมันตายง่ายไง แบบแล้วมันก็หนีแบบหนีธนูไม่ได้หลบไม่ได้หลบไม่เป็นอ่ะ มันหลบจากระยะใกล้ได้แต่ระยะไกลหลบไม่ได้แน่นอนเพราะความขี้กลัวของมันขนาดกล่องบล็อกนึงมันยังกลัวเลยอ่ะ จะหนี และนี่คือ10ตัวละครที่กากที่สุดเอาตัวกากๆไว้ด้านหน้ายกเว้นธนูไว้ด้านหลังสุดๆไว้ด้านหลังตรงไหนก็ได้ธนูมันสามารถยิงเพื่อนอันดับ10คือตัวถ่วงคะแนนอันดับ9ธนูอันดับ8ไดโนเสาร์กินพืชอันดับ7 skeleton อันดับ6แมลงวันตัวหนึ่งอันดับ5 buffalo ราคาแพงเกินไปอันดับ4 wyvern ราคาแพงเกินไปแต่ความจริงอาจถ้าบินช้าก็แพ้อันดับ3อันนี้ก็บินช้าก็แพ้เหมือนกันอันดับ2อันนี้วิ่งหนีแต่ความจริงมันทำให้ skirt ตก map ได้อันดับ1คือทำอะไรไม่ได้เลยแค่ตัวรอดแล้วมันก็ตายแอะตายเลยหลบไม่ได้หลบธนูไม่ได้ จบไปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับอย่าเพิ่งลืมนะกดเลยถ้าดูแล้วก็กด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 จะกดได้ไหมกดก็ดีถ้าไม่กดแล้วก็ไม่กดก็ได้แล้วแต่คุณแต่คุณพวกนี้ไว้ด้านหน้านะเป็นตัวล่อยกเว้นธนูนะ สำหรับนี้จบคลิปไปแค่นี้ EP ต่อไปจะคลิปเกี่ยวกับอะไร สวัสดีครับ ไปแล้วนะเอาจริงแล้วนะจริงแล้วนะ